สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในรายวิชาเคมีอนินทรีย์สำหรับหัวข้อสารประกอบ coordination ค่ะ ซึ่งใน part ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีที่ใช้ในการอธิบายพันธะในสารประกอบ coordination หรือสารประกอบเชิงซ้อน นั่นก็คือทฤษฎีพันธะ valence หรือ valence bond theory ค่ะ แต่อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปนะคะว่าทฤษฎี วี บี ที เนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดบางอย่างที่ยังไม่สามารถอธิบายสมบัติบางประการในสารประกอบเชิงซ้อนได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาเรียนอีกทฤษฎีหนึ่ง นั่นก็คือทฤษฎีสนามผลึกหรือ Crystal Field Theory ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขอทบทวนเล็กน้อยเกี่ยวกับทฤษฎีพันธะวาเลนซ์หรือ วี บี ที ค่ะ โดยหลักการของ วี บี ที นะคะ จะอาศัยการ overlap กันของออร์บิทัลระหว่างโลหะอะตอมกลางกับลิแกนค่ะ โดยโลหะอะตอมกลางจะเกิด hybridization เพื่อสร้าง hybrid orbital ชนิดใหม่ก่อนที่มันจะไป overlap กับออร์บิทัลของลิแกนค่ะ โดยทฤษฎี วี บี ที นะคะ สามารถอธิบายโครงสร้างของสารประกอบเชิงซ้อนได้ รวมถึงอธิบายสมบัติแม่เหล็กของสารประกอบเชิงซ้อนได้ด้วยค่ะ แต่ทฤษฎีนี้ก็ยังมีจุดบกพร่องบางประการค่ะ โดยจุดบกพร่องเหล่านี้นะคะ ได้แก่ มันยังไม่สามารถอธิบายสมบัติแม่เหล็กของสารประกอบเชิงซ้อนบางประเภทได้ค่ะ รวมถึงสมบัติทางไฟฟ้าและสมบัติทางแสงของสารประกอบเชิงซ้อนค่ะ เพราะฉะนั้นทฤษฎีสนามผลึกหรือ Crystal Field Theory ที่เราใช้ตัวย่อว่า CFT เราจะมาดูกันนะคะว่าทฤษฎีนี้จะสามารถอธิบายสมบัติทางไฟฟ้าและสมบัติทางแสงของสารประกอบเชิงซ้อนได้ยังไงค่ะสำหรับทฤษฎีสนามผลึกหรือ Crystal Field Theory นะคะ จะอาศัยหลักการของ Electrostatic Force หรือแรงทางไฟฟ้าสถิตค่ะ ซึ่งแรงทางไฟฟ้าสถิตนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแรงดึงดูดหรือว่า attraction แล้วก็แรงผลักหรือว่า repulsion ด้วยค่ะ โดยก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับทฤษฎีสนามผลึกนะคะ อาจารย์ขอทบทวนเกี่ยวกับสารประกอบ coordination สักเล็กน้อยค่ะ โดยองค์ประกอบของสารประกอบ coordination หรือสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ จะประกอบด้วยโลหะอะตอมกลาง หรือว่า metal center ที่มาสร้างพันธะกับลิแกนค่ะ โดยโลหะอะตอมกลางนี้นะคะ ก็สามารถเป็นโลหะที่เป็นกลาง หรือจะเป็นโลหะที่สูญเสียอิเล็กตรอน แล้วเกิดเป็นไอออนบวกก็ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องอย่าลืมว่าถึงแม้โลหะจะมีประจุบวก แต่ตัวมันก็ยังมีอิเล็กตรอนที่กระจายตัวอยู่รอบๆนิวเคลียสของมันค่ะ เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนที่กระจายตัวอยู่รอบๆนิวเคลียสนี้ มันก็จะทำให้เกิดประจุลบหรือว่า negative charge เกิดขึ้น และสำหรับสารประกอบ coordination ที่เรากำลังเรียนอยู่นี้นะคะ เราจะโฟกัสไปที่ d block element ซึ่งจะอยู่ระหว่างธาตุหมู่หลักในตารางธาตุ และอาจารย์อาจจะยกตัวอย่างของ first row transition หรือว่าธาตุ transition แถวแรกค่อนข้างเยอะนะคะ และสำหรับ valence electron ของโลหะ หรืออิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงานนอกสุดของโลหะเนี่ย มันก็จะเป็นอิเล็กตรอนที่อยู่ใน d-orbital ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เมื่อมีลิแกนเข้ามา ซึ่งครอบครองอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอย่างน้อย หนึ่ง คู่ เพื่อใช้ในการสร้างพันธะกับโลหะ มันก็ต้องมีความเป็น negative charge หรือประจุลบอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นประจุลบที่เกิดจากอิเล็กตรอนของโลหะ เมื่อมาเจอกับประจุลบของลิแกน มันก็จะส่งผลให้เกิด repulsion หรือแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนเกิดขึ้น ซึ่งแรงผลักที่เกิดขึ้นนี้จะส่งผลให้ระดับพลังงานของ d-orbital ของโลหะอะตอมกลางเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ และก่อนที่เราจะไปดูการเปลี่ยนแปลงของ d-orbital นะคะ อาจารย์ขอทบทวนเกี่ยวกับชนิดของ d-orbital ซึ่งมีทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันค่ะ d-orbital แบบที่ หนึ่ง นะคะ เรียกว่า ดี เอ็กซ์ วาย ค่ะ โดยอิเล็กตรอนในออร์บิทัลนี้นะคะ จะมีการกระจายตัวอยู่ตามแนวแกน x และแกน y ค่ะ แบบที่ สอง คือ ดี เอ็กซ์ แซด โดยอิเล็กตรอนก็จะมีการกระจายตัวอยู่ตามแนวแกน x และแนวแกน z ค่ะ แบบที่ สาม คือ ดี วาย แซด อิเล็กตรอนก็จะกระจายตัวอยู่ตามแนวแกน y และแกน z ค่ะ โดย สาม ออร์บิทัลนี้นะคะ จะมีลักษณะที่เหมือนกันก็คือ การกระจายตัวของอิเล็กตรอนเนี่ย มันจะอยู่ระหว่างแกนค่ะ เพราะฉะนั้น สาม ออร์บิทัลนี้อาจารย์จะขอเรียกมันว่าเป็นออร์บิทัลระหว่างแกนค่ะ ส่วนออร์บิทัลแบบที่ สี่ นะคะ เรียกว่า dz ยกกำลังสองหรือ dc square ค่ะ โดยออร์บิทัลนี้นะคะ อิเล็กตรอนจะมีการกระจายตัวอยู่ตามแนวแกน z ค่ะ และ d orbital แบบสุดท้ายนะคะ คือ dx square ลบ y square ค่ะ โดยอิเล็กตรอนก็จะกระจายตัวอยู่ตามแนวแกน x และ y ค่ะ โดย สอง ออร์บิทัลนี้นะคะ ลักษณะการกระจายตัวของอิเล็กตรอน มันจะอยู่บนแนวแกนค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะขอเรียก สอง ออร์บิทัลนี้ว่าเป็นออร์บิทัลตามแนวแกนค่ะ คราวนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าทฤษฎี CFT เนี่ยมันสามารถอธิบายพันธะในสารประกอบ coordination ได้ยังไงค่ะสำหรับแผนภาพนี้นะคะจะแสดงการเปลี่ยนแปลงพลังงานของ d-orbital ของโลหะอะตอมกลางค่ะ ซึ่งทฤษฎีสนามผลึกนะคะ มันจะโฟกัสไปที่โลหะอะตอมกลางหรือ metal center เพราะฉะนั้นตอนที่โลหะอะตอมกลางนะคะยังไม่มีลิแกนเข้ามาเนี่ย d orbital ทั้ง ห้า แบบมันก็จะมีระดับพลังงานที่เท่ากันค่ะ และเมื่อมีลิแกนซึ่งมันมีประจุลบเป็นองค์ประกอบเข้ามาใกล้โลหะ แต่ว่าการเข้ามาของลิแกนนี้นะคะ จะเป็นการกระจายตัวอยู่ในทิศทางรอบโลหะค่ะ เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนจาก metal center ก็คืออิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงาน d orbital เมื่อมาเจอกับอิเล็กตรอนจากลิแกน ซึ่งกระจายตัวอยู่รอบในทุกทิศทาง มันก็จะส่งผลให้เกิดแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งแรงผลักที่เกิดขึ้นนี้จะส่งผลให้ระดับพลังงานของ d orbital ทุกออร์บิทัลมีค่าเพิ่มขึ้นอย่างเท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นระดับพลังงานของ d orbital ก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นตามนี้ค่ะ และต่อมานะคะ หลังจากที่ลิแกนเนี่ยมันมากระจายตัวอยู่รอบโลหะอะตอมกลางในทุกทิศทาง แต่ตอนนี้มันจะเข้ามาตามทิศทางของสนามไฟฟ้าแบบ octahedral หรือว่า ทรงแปดหน้า นั่นหมายความว่าลิแกนจะเข้ามาตามแนวแกน x y และ z ค่ะ ผลที่ตามมาก็คือ orbital dz square และ dx square ลบ y square ซึ่งเป็น orbital ตามแนวแกน จะได้รับแรงผลักจากอิเล็กตรอนของลิแกน ส่งผลให้ระดับพลังงานของสองออร์บิทัลนี้มีค่าสูงขึ้นค่ะ ในทางตรงกันข้าม dxy dxz และ dyz โดยลิแกนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้เข้ามาเกิด repulsion หรือแรงผลักกับสามออร์บิทัลนี้โดยตรง เพราะฉะนั้นระดับพลังงานของสามออร์บิทัลนี้ก็จะมีค่าลดต่ำลงค่ะ โดยความแตกต่างของระดับพลังงานที่เพิ่มขึ้น และพลังงานที่ลดลงมันจะมีค่าเท่ากันค่ะ โดยการ split หรือการแยกออกของระดับพลังงานของ d orbital นี้นะคะ ความต่างของระดับพลังงานที่เกิดขึ้น จะใช้สัญลักษณ์เป็น delta O ค่ะ เมื่อ O มาจากคำว่า octahedral หรือทรงแปดหน้านั่นเองค่ะ และเมื่อลิแกนนะคะเข้ามาใกล้กับโลหะอะตอมกลาง จนกระทั่งเป็นแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นระหว่างอิเล็กตรอน donor ก็คือตัวลิแกน กับอิเล็กตรอน acceptor ก็คือตัวนิวเคลียสของโลหะอะตอมกลาง เพราะฉะนั้นระดับพลังงานของ d-orbital นี้นะคะ ก็จะลดต่ำลงค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะคะ จะเป็น electrostatic attraction ก็คือแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นทำให้สารประกอบเชิงซ้อน หรือสารประกอบ coordination มีความเสถียรนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความแตกต่างของระดับพลังงานที่เกิดขึ้นก็ยังคงเท่าเดิมค่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาดูรายละเอียดกันค่ะว่าการ split ของระดับพลังงานของ d orbital ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีชื่อเรียกว่าอะไรค่ะ จากที่อาจารย์ได้เคยกล่าวไปนะคะว่าตอนนี้เราจะแบ่งกลุ่มของออร์บิทัลเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเราจะเรียกว่าออร์บิทัลระหว่างแกน ซึ่งประกอบด้วย dxy dxz และ dyz เนื่องจากอิเล็กตรอนมันกระจายตัวอยู่ระหว่างแกนค่ะ และแบบที่สองนะคะคือออร์บิทัลตามแนวแกน ประกอบด้วย dz square และ dx square ลบ y square ค่ะ เพราะอิเล็กตรอนเหล่านี้นะคะ มันจะกระจายตัวอยู่บนแนวแกนค่ะ และจากที่อาจารย์กล่าวไปในหน้าที่แล้วนะคะว่าในสนามที่เป็น octahedral ก็คือลิแกนเนี่ยเข้ามาตามแนวแกน x y และ z มันก็เลยส่งผลให้ระดับพลังงานของออร์บิทัลตามแนวแกน ก็คือสองออร์บิทัลนี้ค่ะ มันมีค่าพลังงานที่ split สูงขึ้น โดยระดับพลังงานที่ split สูงขึ้นนี้นะคะ มีจำนวนสองออร์บิทัลเป็น doubly degenerate ก็คือมีสองออร์บิทัลที่ระดับพลังงานเท่ากัน จะถูกเรียกว่าระดับพลังงาน อี จี ค่ะ และสำหรับสามออร์บิทัลที่เป็นออร์บิทัลระหว่างแกนนี้นะคะ จะถูก split ต่ำลง โดย สาม ระดับพลังงานที่เท่ากันนี้จะถูกเรียกว่า triply degenerate ใช้สัญลักษณ์ว่าเป็น ที ทู จี ค่ะ โดยสัญลักษณ์ อี จี และ ที ทู จี ในที่นี้นะคะ อาจารย์ขออนุญาตยังไม่อธิบายถึงที่มาของ สอง ตัวนี้นะคะ คราวนี้นะคะความแตกต่างของระดับพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็จะใช้สัญลักษณ์ว่าเป็น delta O เมื่อ O มาจากคำว่า octahedral ค่ะ หรือจะใช้สัญลักษณ์เป็น สิบ ดี คิว ก็ได้ค่ะ โดยความแตกต่างของระดับพลังงานที่เกิดขึ้นนี้นะคะ จะถูกเรียกว่า Crystal Field Splitting Energy หรือ CFSE ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิแกนชนิดใดก็ตาม ที่เข้ามาสร้างพันธะกับโลหะอะตอมกลาง ในสนามแบบ octahedral ก็คือเข้ามาตามแนวแกน x y และ z มันจะส่งผลให้เกิดการ split หรือการแยกออกของระดับพลังงานในรูปแบบนี้เสมอ และความต่างของพลังงานที่เกิดขึ้น ก็จะมีค่าเท่ากับ delta O หรือ สิบ ดี คิว ในทุกกรณีค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ เราจะมาดูกันว่าแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้าง ที่จะส่งผลให้การ split ของ d-orbital ที่เราได้ดูไปหน้าที่แล้วเนี่ย มันจะมีค่าน้อยหรือมากแตกต่างกันค่ะ โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อค่า Crystal Field Splitting Energy หรือ CFSE นะคะ ประกอบด้วยชนิดของโลหะและประจุของโลหะอะตอมกลางค่ะ การจัดตัวของลิแกนรอบโลหะอะตอมกลาง ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับโครงสร้างของสารประกอบเชิงซ้อนนั่นเองค่ะ แต่ในที่นี้อาจารย์จะขอโฟกัสไปที่ octahedral ก่อนนะคะ และปัจจัยที่ สาม ที่ส่งผลต่อค่า CFSE นะคะ ได้แก่ชนิดของลิแกน และความสามารถในการสร้างพันธะกับโลหะอะตอมกลางค่ะ อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปหน้าที่แล้วนะคะว่า ไม่ว่าลิแกนชนิดใดก็ตาม ถ้ามันเข้ามาในสนามของ octahedral มันจะต้อง split เป็นบน สอง และล่าง สาม เสมอ แต่คราวนี้นะคะ ถ้าชนิดของลิแกนมันแตกต่างกัน มันจะมีผลต่อความแตกต่างของระดับพลังงาน ว่าจะมีค่าน้อยหรือมีค่ามากค่ะ โดยลิแกนที่สามารถสร้างพันธะกับโลหะอะตอมกลางได้อย่าง weakly ก็คืออย่างอ่อนๆ จะส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงของระดับพลังงานตรงนี้มีค่าค่อนข้างน้อยค่ะ แต่ถ้าลิแกนเข้ามาสร้างพันธะกับโลหะอะตอมกลางได้อย่างแรง มันจะส่งผลให้ค่า Crystal Field Splitting Energy หรือค่า CFSE ตรงนี้มีความแตกต่างของพลังงานที่ค่อนข้างสูง และการพิจารณาว่าลิแกนตัวใดจะเกิด weakly interact หรือ strongly interact เราจะมาดูรายละเอียดกันใน part หน้านะคะ และสำหรับบทสรุปของหัวข้อสารประกอบ coordination ใน part ของทฤษฎีสนามผลึกหรือ Crystal Field Theory นะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทฤษฎีนี้นำมาใช้อธิบาย สิ่งที่ทฤษฎีพันธะวาเลนซ์หรือ วี บี ที อธิบายไม่ได้ นั่นก็คือสมบัติแม่เหล็กของสารประกอบเชิงซ้อนบางประเภท รวมถึงสมบัติไฟฟ้า และสมบัติทางแสงของสารประกอบเชิงซ้อนค่ะ โดยทฤษฎีนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับ electrostatic force หรือแรงทางไฟฟ้าสถิต โดยมีหลักการอยู่ว่า อิเล็กตรอนจากโลหะอะตอมกลาง ซึ่งมีความเป็นประจุลบ เมื่อมาเจอกับอิเล็กตรอนที่เป็นประจุลบของลิแกน มันจะส่งผลให้เกิด repulsion หรือแรงผลักเกิดขึ้นค่ะ ในกรณีที่ลิแกนเนี่ยเข้ามากระจายตัวอยู่รอบอะตอมกลางในทุกทิศทาง มันจะส่งผลให้ระดับพลังงานของ d-orbital ของโลหะอะตอมกลางยังคงเท่ากันอยู่ แต่ถ้าลิแกนเข้ามาในสนามที่เป็นแบบ octahedral หรือทรงแปดหน้า นั่นหมายความว่าลิแกนกำลังเข้ามาตามแนวแกนของ x y และ z มันจะส่งผลให้ระดับพลังงานของ d-orbital ที่เกี่ยวข้องกับ orbital ตามแนวแกน ซึ่งประกอบด้วย dz square และ dx square ลบ y square จะมีการ split หรือแยกระดับพลังงานออกมาสูงขึ้นค่ะ และในทางตรงกันข้าม ระดับพลังงานของ d-orbital ที่สัมพันธ์กับ orbital ระหว่างแกน ซึ่งประกอบด้วย dxy dxz และ dyz จะมีการ split หรือการแยกของระดับพลังงานที่ลดต่ำลงค่ะ โดยความแตกต่างของระดับพลังงานที่เกิดขึ้นนี้นะคะ จะถูกเรียกว่า Crystal Field Splitting Energy หรือ CFSE โดยจะใช้สัญลักษณ์เป็น Delta O หรือว่า สิบ ดี คิว ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีสนามผลึกหรือ Crystal Field Theory ที่นำมาใช้ในการอธิบายพันธะในสารประกอบ Coordination ค่ะ โดยใน part นี้อาจารย์ได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของระดับพลังงาน d-orbital ของโลหะอะตอมกลาง เมื่อลิแกนเข้ามาในสนามแบบ octahedral ค่ะ และสำหรับใน part ต่อไปนะคะ เราจะมาดูรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของระดับพลังงาน เมื่อลิแกนเข้ามาในสนามแบบ tetrahedral และ square planar ค่ะ และนอกจากนี้เราจะมาดูกันว่าลิแกนชนิดใดบ้างที่จะส่งผลให้ Crystal Field Splitting Energy หรือค่า CFSE ซึ่งเป็นการ split ของระดับพลังงาน มันจะมีค่ามากและน้อยแตกต่างกันค่ะสำหรับหัวข้อสารประกอบ Coordination ใน part ของ Crystal Field Theory ส่วนที่ หนึ่ง ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ